สวัสดีครับกลับมาแล้วครับกับ P TEST CAR วันนี้พามาชมรถหรู วี ไอ พี Luxury แล้วก็เป็นตัวท็อปด้วยนะครับ เป็นตัว Mercedes-Benz นะครับ ตัว S ห้าร้อย อี โอ้โห แล้วตัวนี้ AMG Package มาแล้วนะ รถศูนย์ Benz Thailand เลย แล้วก็มาแบบ Full Option เต็มๆเลยนะ คันนี้โหแน่นมากกับรถปี สองพันสิบหก นะ เลขไมล์เพียง หกหมื่น ต้นๆเลยนะครับ อันนี้น่าสนใจมาก เดี๋ยวเราไปชมกันดีครับ เราดูที่ภายนอกก่อนเลย ต้องบอกว่าเป็นสีขาวเดิมโรงงานที่ผิวยังสวยมากเลยนะ ถามว่ามีร่องรอยสะเก็ดหินบ้างไหมมีเล็กน้อยแบบมีน้อยมากๆจริงๆนะ แล้วเป็นเป็นพื้นผิวสีเดิม ตัวนี้จะเป็นตัวดาวลอยนะ กระจังหน้าก็ยังสวยงามนะครับ มีร่องรอยนิดเดียว น้อยมากๆแทบจะไม่รู้สึกเลย ส่วนไฟหน้าแล้วนะครับ ตัว S-Class เนี่ยมันจะเป็นลูกแก้ว สอง ดวง แอล อี ดี Daylight อยู่จุดนี้นะครับ ถือว่าสวยงามเลย S-Class ตัวนี้ body นี้สวยจริงๆ ตัว ดับเบิลยู สองสองสอง ตัวนี้ แต่ตัวนี้จะไม่ได้มีสปอตไลท์นะตัวนี้จะเป็นชุดแต่ง AMG Package มาอยู่แล้วนะ ก็สรีระมันค่อนข้างสวยงามอยู่แล้ว ตัวนี้นะครับในส่วนของล้อนะ เป็นล้อ AMG ที่มาเซตกับรถเลยนะครับ ขนาด ยี่สิบ นิ้วนะ ยางถือว่าปียังใหม่นะ ปีที่แล้วเอง ก็เรียกว่าใช้กันอีกยาวๆเลย ส่วนนี้เองต้องบอกว่ามันจะมีทั้งส่วนของเซ็นเซอร์นะ แล้วก็ส่วนนี้ครับก็จะมีกล้องนะเขาเรียกว่ากล้อง สามร้อยหกสิบ องศาดีกว่า เวลาเราจะถอยจอดหรือด้านข้างเวลาเราจอดชิดหรืออะไรก็ตามเนี่ยจะมีสถานะนะบอกระยะว่าเราห่างจากวัตถุข้างๆขนาดไหนนะพูดได้เลยว่ารถใหญ่แต่ขับง่ายความสะดวกสบายนี่สุดยอดเลยคืออำนวยความสะดวกชัดเจนมากคือแน่นจริงๆแต่นี่ยังเป็นคิ้วโครเมียมนะแต่ว่าก็ตัดด้วยเสาดำเช่นเดียวกันเพราะว่าตัวดำเงาเนี้ยมันจะรับไปกับตัว หลังคา panoramic ตัวนี้นะครับข้างบนเนี่ยสีดำเงาเลยคือสวยงามเลยนะคือเรียกว่าลงตัวมาก S-Class นะพูดเลยว่าระบบต่างๆส่วนต่างๆนะคือดีไซน์เขาสวยอยู่แล้วกุญแจตัวนี้จะเป็น keyless นะจากจุดนี้นะครับก็สามารถปิดเปิดจากจุดนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน โอเคจากจุดนี้นะครับพับได้เลยหูสะดวกสบายมากสวยงามง่ายๆเลยเป็น keyless ทั้งหมดสี่ประตูเลยนะแค่ว่ากุญแจอยู่กับตัวเราแค่นั้นเองนะส่วนนี้จะเป็นตัวฝาเติมน้ำมันนะและตัวนี้ที่บอกว่าตัวนี้เป็นตัว E ใช่ไหม E ก็คือตัวไฮบริดไฮบริดตัวนี้นอกเหนือจากรถนะครับที่ถูกเครื่องยนต์ชาร์จมอเตอร์ไฟฟ้าไปแล้วส่วนนี้ก็จะสามารถชาร์จจากจุดนี้ด้วยก็ได้อันนี้ต้องกดเปิดล็อกก่อนนะ central lock ก่อนนะแล้วก็ถึงจะเปิดตัวนี้ได้นะครับ นี่อ่าอันนี้จุดชาร์จตัวชาร์จไฟที่บ้านก็ได้นะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเราขับเนี่ยจริงๆมันก็มีการชาร์จอยู่แล้วนะตัวนี้มีเซ็นเซอร์ต่างๆโหเรียกว่าครบถ้วนหมดเลยส่วนนี้นะครับพอเป็นรถไฮบริดมันจะมีพื้นที่ของเกี่ยวกับแบตเตอรี่นะครับในส่วนของไฮบริดเนี่ยส่วนนี้เพิ่มเติมขึ้นมาแต่ว่าถือว่าพื้นที่ใช้สอยยังเยอะอยู่ยังมีวางของวางฟังก์ชันต่างๆได้ครบถ้วนหมดส่วนอื่นถือว่ายังสภาพโอเคหมดเลยนะมีร่องรอยบ้างเล็กน้อยอ่านี่ส่วนแบตไฮบริดนะถือว่ายังสภาพดีครับตัวนี้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะ โครเมียมทุกอย่างยังสวยงามนะตัวนี้เป็นตัว เอส ห้าร้อย อี นะตัวนี้พอ ดับเบิลยู สองสองสอง นะ ดูไฟท้ายครับ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ จะเป็นขีดขีดเดียวอย่างนี้แหละ ถัดมาจากตัว สองสองหนึ่ง เนี่ยก็คือถือว่าสวยงามแล้ว สองหนึ่ง ตัว minor change แล้วอะไฟท้ายมันก็เป็นแดงขาวเหมือนกันแต่ว่าจะคนละแบบกันนะ ดูดีไซน์จริงตัวนี้มันจะดูมีความมนมากกว่านะแต่อย่างนั้นเป้ขออนุญาตสรุปดีกว่าสำหรับสีภายนอกคันนี้นะ เป้ให้ประมาณสัก แปดสิบถึงแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลย ภายนอกคือสวยงามมาก ยางก็ยังใหม่ หนึ่งร้อยยี่สิบ นิ้วนะ คือทุกอย่างง่ายๆดีกว่าว่าใช้ได้อีกยาวเลยสบายๆนะคือซื้อไปขับได้เลยไม่ต้องทำอะไรแล้ว และรถคันนี้การันตีเลยคือเข้าศูนย์ตลอดนะ รถศูนย์ Benz Thailand ด้วย เดี๋ยวเราดูเครื่องยนต์กันดีกว่า เครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ วี หก สามจุดศูนย์ ลิตรเบนซินนะ บวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าตัวไฮบริดนะ ชุดนี้นี่โอ้โหพูดเลยว่าแรงประหยัดแน่นอนนะ แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกโหสเปคเครื่องยนต์ขนาดนี้นี่เรียกว่าท็อปก็ว่าได้นะ ตอนออกใหม่ๆ ป้ายแดงไปว่าโอ้โหตัวนี้น่าจะราวๆน่าจะเกือบเจ็ดล้านได้นะหกล้านกว่าบาท น่าจะประมาณ หกจุดเก้า ถ้าไม่จำไม่ผิดโดยประมาณเลยโหและตอนนี้เหลือราคาเพียงเท่านี้เองนะ เรียกว่าไม่ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของตัวรถ คุ้มมากเลยอ่ะโหบอกเลยว่าหายไปเยอะมากนะ กับรถราคา สาม ล้านเองโหยอมรับเลยครับ น่าสนใจมากตัวนี้ ส่วนต่างๆ ถือว่ายังสภาพเดิมทั้งหมดห้องเครื่องแน่นมาก ขนาดนี้เป็น body Benz S-Class นะ แต่ว่าเขาเรียกว่าเขามีฝาครอบส่วนต่างๆ ดีไซน์อ่ะ ให้แบบว่าปิดครอบสวยงามเลยนะ แทบจะไม่เห็นในส่วนของ plug-in hybrid เลยก็ว่าได้ ถือว่าห้องเครื่องรวมๆ สวยงามนะ สภาพขอบยางทุกอย่างยังดีหมด รถคันนี้เป็นรถเช็คประวัติศูนย์ตลอดนะตามระยะ ซึ่งไม่ต้องกังวลเรื่องการ service ไม่ถึง การบำรุงรักษาไม่ถึงนะครับ อันนี้มั่นใจได้เลยนะ แล้วการันตีเลยรถคันนี้ฝาเดิมครับ ไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอน แต่อาจจะเป็นไปได้อาจจะมีการเก็บสี แต่ว่าถือว่าสภาพนี้รับประกันเลยว่าไม่มีการชนหนัก อันนี้สภาพยังดีแน่นอน ว่าน่าจะมีผ่านการทำสีนะครับ แต่เป็นการทำสีเพื่อเก็บความสวยงามแค่นั้นเองนะครับ เอาง่ายๆรวมๆถือว่าโอเคมากเลยเครื่องนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า เดี๋ยวเราดูที่ภายในกันเลยนะโอ้โหต้องบอกว่าภายในนะ ดูหรูหรามากๆนะ คอนโซลนะครับด้านหน้านะ ต้องบอกว่าเป็นผิวหนังสีดำที่ถูกหุ้มนะ ตัดกับขีดสีน้ำตาลนะ น้ำตาลคือน้ำตาลของหนังเลยนะ ที่สวยงามเลยน้ำตาลสีอารมณ์เป้ว่าน่าจะ base ของช็อกโกแลตอะครับ แต่ก็ไม่ได้เข้มมากนะกำลังสวยงามเลย และมีตัวหนังเองเนี่ยมีการแบบเล่นลายตารางของในส่วนต่างๆในที่ให้แบบว่ามันดูมี texture มี layer มากๆเลยส่วนนี้เอง ที่เด่นชัดชอบตรงหน้าปัดมากหน้าปัดของวิทยุนะ กับตัวจอไมค์เองนะครับเขาเรียกว่าเป็นชิ้นเดียวกันเลยนะโดยที่เหมือนกับลักษณะเหมือนแท็บเล็ตหรือ Android อ่ะที่เป็นชิ้นยาวมากๆนะ และส่วนต่างๆเนี่ยถูกฟังก์ชันที่แบบบล็อกมาหมดแล้วไมล์ความเร็วนะ จะเป็นแบบเข็มนะ แต่ว่าตรงนี้คือแสดงสถานะเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะ คือไม่ได้เป็นเข็มไมล์จริงๆ คือเรียกว่าเขาจำลองขึ้นมาให้เห็นเลยเป็นรูปเข็มเลยนะเข็มนะมีความเนียนมากเหมือนเข็มจริง ๆ เลย แล้วก็นอกเหนือจากนั้นที่บอกความเร็วตรงนี้นะ ตรงกลางด้านหน้าที่กระจกเนี่ยจะมีตัว mirror ที่ขึ้นมาเห็นว่า เรากำลังขับที่ความเร็วเท่าไหร่ หมวดการขับขี่เราเป็นยังไงนะ ในส่วนนี้ตรงกลางก็จะมีบอกสถานะ ด้านล่างเองบอกในส่วนของตัวตอนนี้ว่าน้ำมันตอนนี้เรามีกี่เปอร์เซ็นต์ของในถัง อย่างตอนนี้มีอยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกเป็นแบบเปอร์เซ็นต์เลยดีกว่า จะไม่ได้เป็นแบบว่าเกจบอกนะครับว่าเกจน้ำมันจะหมดหรืออะไร แต่เขาจะบอกไว้น้ำมันเหลือกี่เปอร์เซ็นต์ คือจริงๆแล้วก็ก็ดีนะ ก็มองง่ายๆ ไม่ต้องมองเกจก็ได้จริงๆก็เพียงพอแล้วนะ บอกแค่ว่าตอนนี้เหลือกี่เปอร์เซ็นต์ของถังก็พอ เพราะว่าจริงๆเขาอ่ะเขาทำควบคู่กับทางฝั่งขวามือครับ ทางฝั่งขวามือเนี่ยจะเป็นส่วนของวัดรอบใช่ไหมครับ โดยที่จริงๆแล้วพอวัดรอบเนี่ยที่เห็นนะส่วนด้านบนนะจะเป็นส่วนวัดรอบของเครื่องยนต์ใช่ไหมครับ แล้วส่วนด้านล่างเนี่ยจริงๆต้องมองทั้งซ้ายและขวาเนี่ยถ้าเป็นหมวดของตอนขณะขับขี่ที่เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย e-drive เนี่ยก็คือจะมีรูปกราฟการทำงานของตัวมอเตอร์ที่กำลังใช้มอเตอร์ไฟฟ้าทำงานนะ มันจะมีกราฟเป็นตัวนี้ขึ้นใช่ไหมครับ ฝั่งขวามือทางด้านล่างก็จะเป็นแสดงสถานะในการชาร์จไฟเข้าไปกับตัวแบตเตอรี่ของตัวไฮบริดเอง ซึ่งอย่างตัวนี้ก็จะมีสถานะบอกอยู่ว่าแบตตัวนี้นะเฉพาะตัวแบตเตอรี่ของไฮบริดนะเหลือกี่เปอร์เซ็นต์อยู่ เพราะว่าถ้ามันหมดถือไม่ถึงเนี่ยปุ๊บมันจะปรับโหมดขับขี่เนี่ยเป็นเครื่องยนต์เลยนะครับอัตโนมัติเลย แล้วก็จะมีตำแหน่งของเกียร์เนี่ยที่บอกเราชัดเจนเลยว่า แล้วก็มีสถานะบอกด้านล่างอีกส่วนหนึ่งสถานะเครื่องยนต์กำลังชาร์จไฟให้กับตัวรถเองนะ อันนี้ก็จะมีสถานะบอกแบบนี้ด้วย เป็นฟังก์ชันที่มองง่ายดูสบายตาแล้วก็ร่วมสมัยมาก แล้วก็คันนี้ที่บอกครับ วิ่งมาเพียง หกหมื่น ต้นๆ หกหมื่น เศษๆเลย ซึ่งโอ้โหบอกตามตรงว่าน้อยมากนะ กับรถแบบนี้ก็คือเรียกว่ารถ ห้า ปีวิ่ง หกหมื่น นี่วิ่งหมื่นเศษๆเอง แล้วก็รถเช็คศูนย์ตลอด ศูนย์ Benz Thailand ด้วย ยิ่งไม่ต้องกังวลใดๆทั้งสิ้นเลย กล้าการันตีคือขับดีมากจริง พวงมาลัยเป็น multifunction ที่แบบ โอ้โห ถ้าได้เป็นแค่คนขับรถก็ happy แล้วอะครับ เพราะพวงมาลัยเขามีความหล่อเหลามากอะมีเรียงร้อยของตัวนัดนะที่จากตัวคอนโซลเอง แล้วก็มีตัวเส้นของดีไซน์ของตัวโครเมียมนะครับสามก้านตัวนี้มันดู luxury มากดูสวยเลย คือถ้าสีดำปกติมันจะดูธรรมดาไป แต่นี่คือแบบเรียกว่าสวยงามเลย มีฟังก์ชันปรับโหมดต่างๆ โทรศัพท์ต่างๆ บวกลบเสียงลบเสียงอะไรพวกนี้ครบทุกอย่างนะ อันนี้ฝั่งซ้ายก็จะเป็นฟังก์ชันที่สามารถปรับส่วนของหน้าปัดหน้าจออะไรต่างๆนะ และนอกเหนือจากนั้นก็คือคันนี้เป็นเครื่องยนต์ใหญ่พอสมควรใช่ไหมครับ จะมีนี่ครับ มี paddle shift เกียร์นะครับที่อยู่ตรงนี้พวงมาลัยเลย ก็ถือว่าสะดวกกับการขับขี่อย่างมากเลย แล้วตอนนี้เบนซ์เองอ่ะรุ่นหลังๆทั้งหมดมาเนี่ยพูดเลยว่าตำแหน่งของคันเกียร์จะมาอยู่ที่ด้านหน้าแล้ว อันนี้คือพูดเลยนะว่า ปัจจุบันนี้เป้บอกได้เลยว่าเบนซ์มีความสะดวกมากๆในการตำแหน่งเปลี่ยนเกียร์ ก่อนหน้านี้มีความไม่คุ้นชินนะครับ แต่ตอนนี้ถือว่าโอ้โหสะดวกมากอยู่ตรงนี้แล้วคือเรียกว่าทุกอย่างอยู่ที่ข้างหน้าจอไม่ต้องละสายตามาอยู่ตรงนี้เลย เขาออกแบบมาให้โฟกัสเราขณะขับขี่ได้ดีมากๆเลย อันนี้เป้ต้องบอกตามตรงเลยคือดีมาก แอร์ก็จะเป็นปุ่มดิจิตอลคืออันนี้ดีไซน์ไม่ได้แตกต่างกับของเดิมมากเท่าไหร่ วาง layer ใกล้เคียงกับตัวเก่านะ แต่ตัวนี้จะมีเขาเรียกช่องแอร์เนี่ยที่เป็นโครเมียมแบบนี้ แล้วก็เรียงร้อยคู่กับตัวนาฬิกาที่เบนซ์ควรจะมีนะ เรียงแบบนี้คือช่องแอร์เป้ชอบดีไซน์มันมีความคลาสสิกมาก แล้วก็ยังดูมีความพรีเมียมด้วย ถ้าสังเกตดีๆจะมีปุ่มเล็กๆอยู่ใต้ตัวช่องแอร์ใช่ไหมครับ ตัวนี้ถ้าเรากดออกมาเนี่ยปุ๊บเราสามารถทำเป็นจอยเนี่ยเพื่อหมุนได้เลยนะ หมุนเพื่อปิดเปิดลมให้ลมมันเบาลมมันแรง คือเป็นฟังก์ชันคล้ายๆ manual เนี่ยแหละ แต่ว่าเป้มองว่าถูกออกแบบมาได้ดีมากๆเลยนะ ไม่ต้องไปยุ่งข้องเกี่ยวกับตัวพัดลมทั้งหมดของในรถ แต่ว่าอันนี้จะมีตัวปุ่มตัวนี้ แยกระหว่างตัวชุดพัดลมเป็นเขาเรียกว่าด้านหน้านะไปขอแบ่งเป็นสี่ชุดแล้วกัน ด้านซ้ายแล้วก็ตรงกลางสองชุดแล้วก็ด้านขวา ซึ่งอันนี้โอ้โหคือฟังก์ชันนี้ดีนะ อันนี้ชอบ อันนี้แอบชอบมาก คือถือว่าอยู่ในรถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ วี ไอ พี ขนาดนี้ได้ด้วย โอ้โห แจ๋วมาก ส่วนด้านล่างตัวนี้จะเป็นตัวเล่นแผ่นซีดีอยู่ด้านล่างนะครับ และถัดมานี่ชุดนี้คือชุด combo เลยครับ เรียกว่าเป็นฟังก์ชันการสั่งงานนะ Navigator วิทยุหรือ media ต่างๆ หรือจะเป็นโทรศัพท์ ส่วนนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันของเบาะเองนะเบนซ์เองเนี่ยโหมดการขับขี่จะอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าสมมุติในกรณีที่เราขับตัว E นะ ตัว E คือสถานะปกติเลย คือใช้งานเครื่องยนต์ร่วมกับตัวมอเตอร์ไฟฟ้า ถูกต้องไหมครับ ก็อันนี้คือแล้วแต่สถานะในการขับนะ พอปรับมาโหมดสปอร์ตนะครับ สมมติโหมด S เนี่ย จะเป็นเครื่องยนต์ล้วนเลยนะ โดยที่โอ้โห อันนี้คือวิ่งมากนะ ตะขุมกำลังเครื่องยนต์เต็มๆเลย แต่ถ้าเป้กำลังบอกว่าถ้าเป้เปลี่ยนอีกโหมดหนึ่งนะครับ เป็น E plus E plus หมายความว่ายังไง คือ ง่ายๆเหมือนรถขับสี่อ่ะ เออ จากเมื่อก่อนขับเครื่องยนต์นะ พอบวก E plus เนี่ยปุ๊บ มันจะปรับโหมดความเร็วทุกอย่าง คือเรียกว่าไม่ได้เกี่ยวกับการประหยัดนะ แต่ความแรงด้วย บวกไฟฟ้าบวกกับเครื่องยนต์ไปเลยนะ ในส่วนนี้เองก็ถือว่าโอ้โหเขาปรับฟังก์ชันมาให้อย่างดีเลย ตัวนี้นะครับ S-Class เขาเรียกโหมดการขับขี่ของเรียกว่าการปรับช่วงล่างนะครับ ในส่วนโช้คอัพเนี่ย ก็คือทั่วไปจะเป็นโหมด comfort อยู่แล้วนะ ในส่วนนี้ก็สามารถปรับเป็นโหมดสปอร์ตได้ ก็คือในกรณีที่ขับรถเร็วๆนะ ต้องการให้เกาะถนนมากขึ้น แต่ความนุ่มนวลจะลดลงไปประมาณนึงนะ ก็สามารถปรับจากจุดนี้ก็ได้นะทางฝั่งนี้ก็จะเป็นฝั่งของในส่วนของตัว volume เองนะ โอเค ก็ไม่มีอะไร ชุดนี้ก็เป็นชุดคุมจอต่างๆนะครับ จากจุดนี้ก็ได้นะครับ คือฟังก์ชันจากจุดนี้ก็คือจริงๆคล้ายๆจอยสติ๊กอะครับ ตัวส่วนนี้นะครับ ที่เราสามารถใช้งานได้ เรียบหรูดีครับ สวยงามด้วยนะ เบาะหนังยังสภาพดีมากๆ เป็นเบาะหนังของเบนซ์ที่แบบเขาใส่ใจในลวดลายของส่วนของตัวเบาะเองเนี่ย ถือว่าดูพรีเมียมมากๆนะคือไม่ใช่แค่หนังผิวเรียบๆเฉยๆ ที่ร่องรอยของรูนะครับ มันเป็นหลักการครับที่เพื่อให้ระบายระบายในส่วนของตัวความร้อนนะ ให้กระจายความร้อนได้ดี ดีไซน์เขาดีมาก และตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นเบาะไฟฟ้าปรับ memory ทั้ง สี่ ตำแหน่งนะ โห ตัวท็อปขนาดนี้ไม่มีได้อย่างไร โห คือเยี่ยมเลย ส่วนนี้นะครับจะมีส่วนของตัวครับ นี่ครับ moonroof นี่ moonroof นะครับ แล้วนี่จะเป็นการเปิดเอาอากาศข้างนอกเฉยนะครับ แล้วเดี๋ยวเป้เปิดเปิดนี่ อันนี้เปิดเลยนะครับ อ่า โอ้เป็นไงครับ ถือว่าเยี่ยมเลยนะ ตัวท็อปเท่านั้นนะ ถึงมีอะไรแบบนี้นะครับ ขออนุญาตปิดนะครับโอ้ถือว่าเป็นไงครับ ฟังก์ชันแน่นจริงๆนะ ส่วนของภายในนะ นอกเหนือจากด้านหน้านะครับที่โหมีความหรูหรามากแล้ว หลักๆตัวนี้นะเป็น สาม จอก็คือว่ามีจอแสดงผลจากด้านหน้านะครับมาด้านหลังอีก สอง จอเนี่ยที่ให้ด้านหลังเนี่ยความสะดวกสบายเนี่ยชัดเจนเลยนะ ที่ชอบก็คือในส่วนของพวกไฟสองหนังสือต่างๆ ถือว่าตอบโจทย์กับคนใช้งานจริงๆ ส่วนนี้จะมี Air Auto นะ สามารถปรับอุณหภูมิจากจุดนี้ได้ ดีไซน์ของตัวช่องแอร์จะคล้ายข้างหน้านะ เหมือนถอดแบบออกมาเลยนะ มีในส่วนของเสานี้เช่นเดียวกัน คือง่ายๆด้านหลังเย็นแน่นอน ระบบเขา วี ไอ พี ขนาดนี้อยู่แล้วไม่ต้องกังวลเลย ในส่วนของวิทยุชุดเครื่องเสียงนะครับของส่วนนี้ก็คือจะเป็น Burmester นะครับที่เป็นลำโพงมาในเซ็ตเขาเลย ซึ่งเสียงดีมาก เดิมๆมาก็เสียงดีจะแย่แล้ว ต้องบอกว่าเบาะฝั่งนี้กับฝั่งนี้มีความแตกต่างกัน ก็คือฝั่งนี้จะมีในส่วนของนี้ครับ อ่าเขาเรียกว่ายกเท้าด้านนี้นะแต่ข้างขวาจะไม่มีนะ จะมีเฉพาะฝั่งซ้ายนะบอกก่อน ข้างนี้จะมีในส่วนของตัวเบาะอุ่นนะครับ แล้วก็เป่าลมร้อนเพื่อระบายความร้อนนะของตัวเบาะเอง แล้วก็มี memory ถึง สาม ตำแหน่ง แล้วก็ปรับเบาะจากจุดนี้ได้ทั้งหมด เลื่อนทุกอย่างได้ครบหมด ในส่วนนี้ครับ ตัวกระจกไฟฟ้าสามารถปรับฝั่งซ้ายและฝั่งขวาได้นะครับ โดยที่อยู่ฝั่งไหนก็ได้ อันนี้เป้ลองปรับให้ อันนี้จะเป็นสอง layer นะ เป็น layer ของม่านนะ อืม นี่ layer ของม่านนะ แล้วก็เป็น layer ของกระจกนะครับ อ่า นี่กระจกนะ มีสองชั้นนะครับสะดวกสบายแล้วก็กันแสงได้เลยแน่นอน สวิตช์ถัดมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวบังแดดด้านบนนะครับ เรียกว่า moonroof แล้วกันนะ ตัวนี้สามารถเปิดเปิดได้ อ่า จากจุดนี้ ง่ายๆฝั่งซ้ายฝั่งขวาเหมือนกันทั้งหมด ก็อีกหนึ่งตัวคืออันนี้จะเป็นตัวม่านด้านหลังนะครับ ม่านด้านหลัง อ่า เขาเรียกว่าโอ้โห สุดยอดจริง ไปขออนุญาต move มานั่งที่นี่นะครับ ฝั่งนี้นะ ดูที่ปุ่มนี้นะ สิ่งที่นอกเหนือจากทางฝั่งขวานะ ที่แตกต่าง เขาเรียกว่าชุดนวด ซึ่งฝั่งนู้นจะไม่มีฝั่งนวดนะ นวดจะมีแค่ฝั่งนี้ ความแตกต่าง แล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมอีกอันนะครับ อันนี้ฝั่งนั้นจะเป็น memory ถึง สาม ตำแหน่งนะ อันนี้เป็น memory สองนะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นโหมดที่การนอนเลยครับ เป็นการเลื่อน เลื่อนชุดนี้ไปดูข้างหน้าด้วยนะ อ่า เลื่อนเพื่อหลบตรงนี้ไปนะครับ อ่า แล้วเป็นทีวีนี้ลงมานะ เห็นไหมครับ พอเลื่อนตัวนี้ อันนี้จะเลื่อนคือให้พื้นที่ตรงนี้มันยาวนะครับ อย่างนี้เลย นี่ นี่ครับ ที่เห็นนะครับ ยกเห็นไหมครับ ยกส่วนนี้ขึ้นมา อ่า นี่คือแบบต้องการปรับนอนเลย โอ้โห นี่ สุด ได้พูดได้เลยว่าสุด นี่เอนหลังครับ นี่ดูนะครับ โอ้โห นึกภาพ คือความสบายและความโอโถงเห็นใช่ไหมครับ คือในส่วนนี้บางทีต้องการนอนเลยระยะทางยาวเนี่ย โอ้โห นี่ปรับเบาะนะ คือเขายืดข้างหน้าไปด้วย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยยืดได้ขนาดนี้ คือแบบเป้สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า โดยประมาณนะครับ คือ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ก็สบายครับ ยังพ้นอยู่ เหลือๆเลย นี่พูดได้เลยว่าเหลือเฟือเลยทำให้ความสะดวกสบายนี่เยอะมากนะ มีความต่างนะ แต่ว่าเขาไม่ได้ใส่ฟังก์ชันนี้ทั้งซ้ายและขวา จากจุดที่บอกครับ คือสามารถกดปุ่มนี้นะครับ ให้มันทำงานจนสุดนะครับ ของเบาะชุดหน้า จะปรับทีวีลงมา มันก็จะเลื่อนเบาะพับตัวพนักขาเนี่ยขึ้นมาให้เรานะครับ โดยที่สุดท้ายถ้ามันสุดต่อเมื่อตำแหน่งนะ คือจากเบาะตรงนี้ครับ จะมีที่วางเท้าพับลงมาสำหรับคนขายาวแล้วเกยเนี่ยก็สามารถวางกองอย่างนี้ได้นะ ออกแบบมาให้คนแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ได้เลยดีกว่านะ ถือว่าโอเคเลย ถือว่าดีมาก ถ้าคนตัวเล็กก็ยังได้เช่นเดียวกัน เยี่ยมเลย โห ฟังก์ชันนี้ชอบเบาะนอนแบบนี้ของ S-Class ตัวท็อปๆแบบนี้นะครับ งั้นเป้ขออนุญาตสรุปเลยดีกว่าครับสำหรับคันนี้นะ เป็นตัว Mercedes-Benz S ห้าร้อย อี นะครับ ปี สองพันสิบหก กับเลขไมล์ หกหมื่น เศษๆเลย เป็นตัว AMG Package มาจาก Benz Thailand เลยนะครับ คือเดิมๆ และรถมือเดียวป้ายแดงด้วย คันนี้ขออนุญาตตั้งอยู่เพียง สามล้านเก้าหมื่น บาท คือราคาแบบนี้นะ กับรถฟังก์ชันแบบนี้โหตอนออกใหม่อย่าไปถามเลยครับว่าราคาเท่าไหร่ โอ้โห ฟังแล้วสะเทือน พูดตรงๆ คือแบบน่าจะราคาสูงมากๆ เพราะเป็นตัวท็อปด้วย ยังไงก็ฝากกดติดตามกด Subscribe นะครับสำหรับ Channel P S Car ด้วยนะครับ ตอนนี้เป้มีรับซื้อรถรับรีวิวขายยนต์รับเทิร์นรถ ยังไงใครสงสัยใครอยากได้ราคาดีๆ โทรตรงหาเป้ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก ห้า หก สี่ ห้า ห้า สอง หนึ่ง ครับ เป้มีคำตอบกับราคาดีๆให้แน่นอนครับ ยังไงวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ